คือไม่เคยกินปลาไข่ไหนว่ามัน
ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เรามี iPhone สิบสอง มาแจก
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะ น้องเนยเองค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวญี่ปุ่นในไทยกันค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่โลกของความเจแปน ด้วยสถานการณ์อย่างนี้นะคะ เราไม่สามารถไปต่างประเทศได้ดังนั้น
เราต้องไปแบบญี่ปุ่นทิพย์
ใช่ เราจะไปญี่ปุ่นทริปในไทยกันค่ะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นขนาดไหนที่วันนี้นะคะ มันเกิดจากว่าเราเนี่ยได้ไปไลฟ์สดไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาจากคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากมาตามรอยมากๆเลย วันนี้นะคะ เราจะมาตามรอยกันค่ะ
ไหนรอยไหนวะรอยทีนเหรอ รอยทีน
และคลิปนี้นะคะบอกเลยว่า มีแจก iPhone ด้วย นี่นะคะ น้ำแข็งใสของเรานี่แล้วเขาก็จะให้บัวลอยอ่ะใส่ลงไปเลยปะดิบปะดิบ ปะดิบปะดิบอือหือ เฮ้ยเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย อืม ทุกคนมันเป็นแบบน้ำแข็งใสรสชาติขิงๆนะคะ
คิงเหรอ
อืมมีความขิงๆแต่ขอชิมบัวลอยหน่อย อืมนี่บัวลอยอร่อยมากอะ
หนึบเลยเหรอ
ดึกแล้วข้างในนะคะมีแบบไส้งาดำหวานๆอ่ะหอมๆดีมากๆเลย
นี่ ไข่เค็ม อืม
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 แบบรู้สึกของความมันๆไข่ๆอ่ะเอาจริงกินแบบนี้นะคะแล้วรู้สึกแบบเหมือนตอนไปเที่ยวฮอกไกโดเลยไกด์ที่พาเราไปเที่ยวเขาพาเราไปเที่ยวโฮชิโนะรีสอร์ทโทมามุค่ะหรือว่าไอซ์วิลเลจนะคะเป็นรีสอร์ทที่แบบว่าเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยแล้วก็มีที่เดียวในโลกและในรีสอร์ทนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบอีกลูอะและในนั้นนะคะก็จะมีเมนู recommend เลยก็คือผลไม้อะที่แช่จนแข็งเลยแล้วเขาอะก็เอาผลไม้อะมาปอกเป็นเมนูน้ำแข็งใสค่ะ
จริงๆคนไทยอ่ะชอบฮอกไกโดมากเพราะเมืองเขาเย็นมาก
อืม
ประเทศไทยมันร้อนไง
ตอนกินน้ำแข็งที่ไทยนะคะมันจะรู้สึกจี๊ดขึ้นสมองใช่ป่ะแต่ว่าไกด์อะที่พาเราไปเที่ยวนะคะเขาบอกว่าถ้าเราไปอยู่ฮอกไกโดอุณหภูมิมันจะต่ำใช่ป่ะเราก็หนาวมากเวลาเรากินน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีความรู้สึกจี๊ดเลย
เพราะอุณหภูมิมันเท่ากันไง คือคนอ่ะชอบมองว่ามันเย็นต้องกินร้อนๆให้ร่างกายอุ่นเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะถ้าเราไปลองอยู่ที่เย็นแล้วกินเย็นๆอ่ะ ฟินอืมแล้วแบบสาวฮอกไกโดอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
ฟิน
ถึงจริงเลยน้องอากิโกะ
อ๋อ เขาก็คิดถึงเหมือนกันหนุ่มโชชิโร่
อะไรนะ
หนุ่มโชชิโร่
เขาชิโร่อะไรของแกเนี่ย
ร้านต่อไปที่เรากำลังจะไปเป็นร้านที่เจ้าของเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆเลยอืมมาเปิดที่ไทยเลยแล้วก็เป็นเมนูแบบที่ญี่ปุ่นขายจริงๆเลยนะคะบอกเลยว่ามันจะฟุ้งฟิ้งกระดุกกระดิกคาวาอิฮาราจูกุขนาดไหนไปดูกันค่ะ
จริงเหรอ
ทุกคนจะบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะดูจากบรรยากาศ อืม อันนี้นะคะที่ฮอกไกโดเนี่ยเขาก็มีเมนูขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นไอติมยักษ์อะไอติมจัมโบ้นะคะ ที่แบบใช้นมจากฮอกไกโดเนี่ยทำค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นขนาดมินิขึ้นมา นี่ น่ากินไหมส่วนอันนี้นะคะ ไม่มีอะไรจะฮอตฮิตไปกว่ามะยงชิดละค่ะในปีนี้นะคะก็คืออันนี้ ดูน่ากินมากเลย มาลองชิมกันดีกว่าค่ะ
อื้อหือ
อื ม
อื้อหือ
มันละมุนไปหมดเลยค่ะทุกคนรสเมลอนนะคะ
เย็นเย็น
หวานหวานหอมหอมทุกคนมันเป็น
มันดูมันมีเนื้อเนื้อด้วยอ่ะ
มันคือเมลอนปั่นออกมาเว้ยปกติที่อื่นนะคะเขาจะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็มาใส่กับซอสราด
อืม ใช่
อันต่อมานะคะมะยงชิดชึก ทำไมมันฟินขนาดนี้
เปรี้ยว หวาน นุ่มๆชื่นใจ
ใช่ เมนูนี้จะมีไอติมวานิลาอยู่ตรงกลางด้วย
อ๋อ
เป็นความละมุนไปหมดเลย
มันเย็นๆนะ
แล้วมีความตัดเปรี้ยวเบาๆของมะยงชิดนะคะ ซึ่งฟินเวอร์ จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ ต้นตำรับเนี่ยต้องไปกินที่ฮอกไกโดค่ะ และจะไปฮอกไกโดได้นะคะ ก็จะต้องไปที่สนามบิน
ฮิรันนะฮะ
ทุกคนจะต้องไปที่สนามบินนิวชิโตเซะนะคะ เป็นสนามบินที่เป็นประตูสู่ซัปโปโรค่ะ
และแล้วในที่สุดก็มาถึง ที่นี่คือสนามบินนิวชิโตเซะนั่นเอง เรานั่งเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทย ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ที่นี่คือประตูสู่ฮอกไกโด ซึ่งเป็นดินแดนตอนเหนือสุดของประเทศญี่ปุ่น ที่นี่กำลังมีโครงการใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งที่สนามบินนะคะ เขาจะมีโครงการที่ชื่อว่า Culture gate to Japan ค่ะ เป็นโครงการเนี่ยเขาได้จัดงานศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่น แต่ละ airport ต่างกัน
จากนั้นก็สร้างสรรค์และจัดแสดงงานผลงานศิลปะแบบใหม่ที่สนามบินแต่ละแห่งของประเทศญี่ปุ่น อันเป็นประตูสู่การท่องเที่ยว เป็นโครงการที่ตั้งใจจะสร้างความประหลาดใจและความยินดีให้แก่ชาวต่างชาติที่เดินทางมาสู่ประเทศญี่ปุ่น ให้ได้พบกับวัฒนธรรมอันมีเอกลักษณ์และเฉพาะตัวของประเทศนี้ และธีมของผลงานศิลปะที่สนามบินนิวชิโตเซะในจังหวัดฮอกไกโดก็คือสิ่งนี้
ฮอกไกโดนะคะ มีการจัดแสดงวัฒนธรรมไอนุค่ะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เขานับถือธรรมชาตินะคะแทนเทพเจ้า
อ้าว ภูเขา
สนามบินนิวชิโตเซะกำลังจัดแสดงผลงานอันสุดแสนอัศจรรย์ด้วยระบบเสียงสเตอริโอที่ช่วยให้ได้ยินภาษาและดนตรีของชนชาวเผ่าไอนุจาก
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาท่ามกลางวงล้อมของแสงสว่างในธีมที่เรียกว่า Invisible
皆さん言うのはやっぱり昔のものじゃないと。だからこれから先もアイヌ文化っていうのが続いていくし、どう発展いくかしていくかっていうのを教えてもらったことっていうのがどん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 反映されていったので、もう僕としては一緒に作らせてもらったっていう感覚が近いです。
แล้ววันนี้อย่างที่บอกนะเรามี iPhone สิบสอง มาแจก
ต้องรอดูคลิปจนจบก่อนนะคะ แล้วจะรู้ว่าคำถามของเราเนี่ยคืออะไรค่ะ ทุกคนเราหนีของหวานมากินไก่ทอดกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะมันคือไก่ทอดชื่อดังที่จังหวัดนาโกย่านะคะเป็นจังหวัดที่อยู่ระหว่างโตเกียวกับโอซาก้าค่ะ
อืม
นี่นะคะ
คือไก่ทอดยามะจัง
อืม
ที่บอกว่าจะชื่อยามะจังอ่ะเพราะว่าเขาทำเป็นรูปภูเขาไง
ยามะภูเขา
ใช่ยามะแปลว่าภูเขา
ไม่ได้ไง
ก็แฟนเก่าฉันชื่อยามะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ว่าแล้ว ทุกคนมันหอมไก่มาก
อืมเครื่องเทศเขาดูแบบแน่นอ่ะ
ว้าว
อืม โห โห
โอ้
ดีว่ะ
หนังมันเข้มข้นมากเลยทุกคนมีความแบบว่าเค็มๆ
อืม ต้องโรยเกลือพริกไทย
กรอบๆยิ่งกินร้อนๆนะคะโคตรฟิน
แต่ในไทยน่าจะหากินเห็นยาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นซอสแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะแล้วใส่ด้วยเกลือพริกไทยแบบแน่นๆนะ
อืมแต่ละอันที่ไปวันเนี้ย ทำให้อยากไปญี่ปุ่นอ่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ไปญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
แทบทุกคนเลยนะก็ต้องไปที่โตเกียว
ถ้าไปโตเกียวนะคะ ก็ต้องนึกถึงสนามบินฮาเนดะที่สนามบินฮาเนดะนะคะ โครงการ Culture gate to Japan เนี่ยเขาก็มีการจัดแสดง Vision Gate ค่ะ
อืม หลอดไฟเหรอ
ใน Culture Gate to Japan ภาคโตเกียวเรามากันที่สนามบินฮาเนดะ จากประเทศไทยเดินทางมาสนามบินฮาเนดะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง ตอนลงจากเครื่องบินสิ่งที่พุ่งเข้าสู่สายตาในทันทีก็คือ Vision Gate หลากหลายผลงานภาพเคลื่อนไหวทำให้สัมผัสถึง Vision ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตของวัฒนธรรมญี่ปุ่น สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษในบรรดานั้นไม่ได้มีแค่ vision แต่ยังมีศิลปะที่ใช้เสียงสร้างมนต์สะกดด้วย
และนอกจากนี้นะคะ ที่สนามบินฮาเนดะเนี่ยเขาก็จะมีแตรที่ชื่อว่า Cloud Cloud มันเป็นแตรที่ทำจากเสียงฮิรางานะ บอกเลยนะคะว่าคนที่ไปสนามบินเนี่ยเท่านั้นที่จะได้ยินค่ะ เพราะมันเป็นเสียงเดียวของโลกเลย
ซูซูกิยูริกับโฮโซอิมิยุ sound artist ชื่อดังของญี่ปุ่น ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานที่เรียกว่า Cloud Cloud สิ่งที่พวกเขาใช้ทำเป็นแตรแต่ละชิ้นก็คือ เสียงของอักษรฮิรางานะ แล้วถ้อยคำหลากภาษาของผู้ชื่นชมศิลปะ จากนานาประเทศที่ลงเครื่องที่สนามบิน ก็ผสมผสานกลมกลืนเข้าด้วยกัน ก่อให้เกิด soundscape เพียงหนึ่งเดียวในโลกอย่างไร้ขีดจำกัด
ฮิรางานะ
อืม ใช่
ตัวอักษรเหรอ
ไม่เคยเรียนมานี่
เคย
ไหนพูดสักตัวดิ
อ่ะ
แปลว่าอะไร
ตัวอักษรไงอะอีอูเอโอ
จริงเหรอ
จริงค่ะ มีมีคะคิคุเคโค
เออ
เฮ้ยมี
มึงไปเรียนมาจากไหน
มี ดะดิดุดิดุ เขาก็ถูกวะ
ไปมึงมึงกลับไทยละไปไหนต่อดีวะ
เราต้องไปเสพความญี่ปุ่นกันต่อค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จัดมาแบบล้นมาก เต็มตัวเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เจนชิยากิสุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ แต่ละอย่างดูแบบน่ากินมากอ่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้คือแบบ
ให้เป็นไหกันทุกคน อันนี้นะคะเป็นอูนิฮอกไกโดค่ะ
อูนิทิป
ทุกคนดูความ
เนี่ยมึงข้ามยุคกูเนี่ยอันนี้ก็คือโฮตาเตะ
อืมทิป
กับมันปู
โทษแต่ทิป
ดูดูดูเจาะก่อนนะผมเจาะก่อนนะ โอ
โอ้้ อือหือ
มา โอ้โห
มันดีมากๆเลยอ่ะ
คือมันสดมากเว้ยแบบว่าบางที่อ่ะเขาผสมอย่างอื่นเว้ยอันนี้รับรู้ถึงมันปูแบบแท้ๆนะครับ
ทุกคนอูนิคือหวานนุ่มละมุนไปหมดเลยค่ะ
ไอ้ดีจังวะ เหมาะกับการเที่ยวญี่ปุ่นทริปมาก
ทุกคนบอกเลยนะคะว่าที่โตเกียวอ่ะเขามีแบบการแสดงที่เป็นแบบตำนานด้วยนะ
ต้องมีขนม ต้องมีขนมโตเกียว
กลับบ้านไป
สวัสดีครับ
การแสดงในตำนานนะคะ ชื่อว่าคาบุกิ ทุกคนคาบุกินะคะก็คือ คาบุกินะคะว่าเป็นการแสดงค่ะที่ใช้เสียงซึเกะเสียงซึเกะก็คือเสียงไม้
ツケと申しまして、役者の動きにアクセント、練り。
และคาบุกินะคะก็จะมีการแต่งหน้าด้วย ซึ่งการแต่งหน้านะคะก็จะมีสามสีแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความหมายที่ต่างกันค่ะ
อ่า
สีแดงเนี่ยจะให้ความรู้สึกฮีโร่
อ่า
สีน้ำเงิน
ตัวร้าย
สีน้ำตาล
ช็อกโกแลตบราวนี่
ไม่ใช่พูดผีปีศาจนะคะทุกคน
อ๋อ อ๋อเหรอ
ซึ่งถ้าใครอยากแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ที่โตเกียวเนี่ยเขาก็มีร้านให้แต่งหน้าแบบคาบุกิด้วยค่ะทุกคนเรามาลองอันนี้ดีกว่าค่ะ นี่ เป็นปลานะคะที่เผาสไตล์ญี่ปุ่นเลย
เราจะกินปลาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอจุม่า
ใช่ทุกคน
อ้าวกินไปแล้ว ก็ดูว่ามันไข่ดูดิ
ไหนอะ
เนี่ยไข่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
กัดเยอะๆดิ
อ่า
เฮ้ย มันดุจังวะ
เออมันดูกลัว อือ คือไม่เคยกินปลาไข่ที่ไหนว่ามัน
ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยปกติปลาไข่มันจะตัวเล็กๆรีบๆนะคะทุกคนมาลองตัวปูฮอกไกโดกันนะคะ
เรื่องขนาดนี้เออ โอ้โหมันมัน เนื้อเขาดูอุ้ยจุ๊บไปน้ำปู
หืม หวานเหมือนตอนที่ไปญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อืมอืม ยิ่งกินยิ่งนึกถึงญี่ปุ่น อันนี้สุดยอด
และอันที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะก็คือ นี่เขาบอกว่าเติมอันนี้ได้ไม่อั้นเลย
เขาให้โอ่งอันนี้เรามาเลยเว้ย
อืม
ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา
ล้นล้น
อืมมา อืม
กลิ่นลมควันมันชัดมาก
อืมกลิ่นเนี่ยมันหอมกว่าเดิมรสชาติมันก็เลยแบบดีขึ้นกว่าเดิมด้วยแต่ความสามารถเขาดีมากเลยคือไม่มีความคาวเลยนะเว้ย
อืม คนหอยอันนี้นะคะ นี่เมื่อกี้นะคะเชฟมาบอกว่าบินมาจากฮอกไกโดแค่วันเดียวเอง มันสดมากหวานมากชอบร้านนี้ว่ะ วัตถุดิบดีทุกอย่างเลยอะทุกคนมาถึงการแจกรางวัลยิ่งใหญ่ของเรานะคะก็คือ iPhone สิบสอง ค่ะ คนที่ตอบคำถามถูกเนี่ยก็จะได้รับเครื่องนี้ไปเลย
อืม
อืม คำถามก็คือว่า
ในเพลงระบำปลาหมึก
อืมที่อยู่ในไลฟ์สดของอาจุมานะคะ
ของ เออที่เราที่เราโพสไปมีเมนูอาหารปลาหมึกทั้งหมดกี่อย่าง
ก็สามารถตอบได้นะคะที่คอมเมนต์ข้างล่างใต้ YouTube
เราจะตัดคอมเมนต์นะครับตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมเวลาบ่ายโมงตรงแล้วก็เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทางเพจ ajummanammy นะครับ
อืม
คือเราจะเอาชื่อทุกคนที่ตอบถูกทั้งหมดอะ
อืม
มาใส่โปรแกรมแล้วก็จะ run random ออกมาเพื่อได้ว่าใครได้นี้แต่กติกาก็เหมือนเดิม
เขียนชื่อนามสกุลนะคะ Facebook แล้วก็คำตอบค่ะ
แค่นั้นแล้วคุณก็จะได้ iPhone สิบสอง
แจกจริง
ไม่ติงหนัง
รีบมาตอบกันนะคะ ไปหาคำตอบกันด้วยว่าในไลฟ์สดเนี่ยมันมีอยู่กี่เมนู
ตอนเนี้ย น้องข้างหลังอะพิมพ์ล้อนะ
อ้าวเราพิมพ์รู้แล้วเหรอ
พิมพ์ล้อเหรอ
ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับวันนี้ที่เขาเนี่ยพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นในเมืองไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอาหารท่องเที่ยวบรรยากาศต่างๆนะคะ ถ้าหมดโควิดเนี่ยนะคะ ก็ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บอกเลยว่ามันดี อืม
เผลอๆอาจจะได้ไปพร้อมเรา
เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปหาคำตอบกันนะ
พิมพ์รอละเลขาก็พิมพ์รอละ